โอเค ทุกอย่างพร้อมแล้วนายพร้อมไหม
ใช่ฉันพร้อมแล้วเอากล้องมาให้ฉันสิ
โอเค มันดูดีเลยล่ะ
ไปขยี้พวกหัวส้วมกันเข้ามาเลยเจ้าหัวทีวี ปุ๊บปุ๊บ หัวหน้าตามมาเลย ตอนนี้ฉันได้ลูกน้องใหม่แล้วล่ะก็เพราะพวกแกเนี่ยแหละ เจ้าส้วมไม่มีสมอง หัวของแกมา ฉันไม่รู้ว่าแกทำแบบนี้ได้ด้วย ใช่สิ แล้วผมจัดการให้ ลูกน้องมันก็สบายอย่างนี้นี่เอง หัวจัดการที่เหลือด้วย
ขอบคุณนะ
ไปกันต่อเลย ออกมาเลยพวกคาเมล่าแมนและสปีกเกอร์แมน หัวหน้าเราไม่ไหวแล้วทำดีมากเลยแต่ขอโทษด้วย ดูนะนี่มันคือพวกเรารู้จักพวกนายคนฟังสกิบิสกิบิดี เข้ามาเลยเจ้าสกา พวกพวกบ้าเลย เอาล่ะเผามันเลยพวกมันสมองเละแล้ว
โทนี่ นายไปจัดการตรงนู้นสิ ลองดู
นี่คือแบบแปลนจีแมนไททันสินะ มาดินสอเลยและสาระ เราต้องโฟกัสที่โปรเจกต์สินะ
แน่ใจทีวีแมน นายว่ามันจะใช่โปรเจกต์ไหมอะ
ฉันก็ไม่รู้ ฉันมีของอะไรใหม่หน่อย อะไรล่ะ นี่ลองมาดู แกช่วยปิดกล้องได้ไหม
เป็นการถ่ายทอดสดที่นานมากเลยเนาะ ใช่น่ะสิ ฟังพวกเขาพูดกัน
ฉันเจอพวกมันแล้ว ขอบคุณนะเอนจิเนียร์ ฉันมาแล้วล่ะ ไงทุกคน โดยเฉพาะนายเพื่อนสนิท เป็นไงไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เออว่าแต่ นั่น เสียอะไรกันนะ พวกต้องรีบอพยพเข้าเมืองเดี๋ยวนี้ ไว้ของเขากัน เราต้องโฟกัสที่นายก่อนนะพี่โอเวอร์แมน นายเป็นเป้า
ต้องหนีแล้วเฮ้ยเฮ้ย
หนีไปไหนไม่ได้หรอกนะพ่อหนุ่มน้อย พร้อมลุยกันไหมทุกคน ฉันพร้อมแล้ว ล่ะ
บทขยี้บอกเหมือนกัน
ไม่ใช่กับพวกนายนะพี่น้องเจ้าปัญหา บ้านไปซะ
โอ้โห พูดงี้ไม่มีกำลังใจเลยโอ้โห หืม เชื่อนายนะสปีกเกอร์ สู้ๆลุยมันเลยจัดการ ขอบใจนะ
มันจะต้องจบในวันนี้แน่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้สองขวาง แต่ต้องอยู่เฝ้าที่นี่ ทีนี้แกด่าใคร พ่อฉันขอโทษแต่นายต้องอยู่ที่นี่จริงๆนะ ถ้านายพูดอย่างนั้นก็ได้ แต่แต่แต่ว่า
พวกมันกำลังมาแล้ว คิดว่ามันใกล้เข้ามาแล้วนะ ไหนลองดูหน่อยสิ
เตรียมตัวจัดการพวกมัน วันนี้ก็ต้องทำ
เอ๊ะทำไมสถานการณ์ไม่ดีเลยแฮะ มันก็ว่างั้นเหมือนนายนั่นแหละ
เราจะเห็นตัวสนะมันใกล้น่าจะใกล้มาแล้ว เข้ามาแล้ววันนี้ฉันว่าโอ้โห ก็แค่ลูกไก่ตัวน้อยนะ ก็คือลูกไก่ใครกันเนี่ยเจ้าออสโตรอสแลน เดี๋ยวสักแป๊บฉันไปหาพวกมันก่อน
เออเดี๋ยวนะพวกมันมาเยอะเกินไปแล้ว ฉันก็ว่างั้นเหมือนกันน่ะ
ลุยมันเลย วันนี้เจ้าตัวจิ๋ว ตอนนี้สถานการณ์ยังดีอยู่เปิดตัวจิ๋ว ทำเพื่อคาเมล่าแมน ฉันจะจัดการพวกแกให้หมดเพื่อเกียรติยศของฉัน
ไม่ ไม่
ฉันเสียพวกนายสองคนไปไม่ได้
หนีเร็วทุกคน ฉันจะไม่ไหว
และแล้วฉันจะไม่ไหวแล้ว